นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ รอพ่อพ้นคุก คาลวิน ฟิลลิปส์กองกลางชาวอังกฤษของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับอยากให้คุณพ่อบังเกิดเกล้าออกจากคุกและมาดูตนลงสนาม หลังผู้ให้กำเนิดโดนศาลตัดสินจำคุกเป็นเวลา 12 ปี จากคดีการใช้ความรุนแรงและใช้สารเสพติด ดาวเตะเลือดผู้ดีวัย 27 ปี เติบโตมาจากการเลี้ยงดูของคุณแม่ ซึ่งมีลูก 4 คนเพียงลำพัง โดยท่านต้องทำหน้าที่อย่างหนักถึง 2 ที่เพื่อหาเงินมาดูแลครอบครัว ขณะที่มาร์คคุณพ่อของดาวเตะเรือใบสีฟ้าเข้าเข้าออกออกคุกเป็นว่าเล่น โดยปัจจุบันต้องเข้าไปชดใช้กรรมอยู่ที่เรือนจำเวสตัน ฟิลลิปเผยว่าตนมักพูดกับคุณพ่อทางโทรศัพท์ และคาดหวังว่าสักวันจะได้เห็นบิดาเข้ามาชมตนโลดแล่นอยู่ในสนามแข่ง ผมคิดว่ามันผ่านมาแล้ว 6 ปี นับตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่ผมพบท่าน บอกตามตรง ผมไม่อยากห่างท่านเลย ท่านดูแก่ลงไปบ้าง แต่นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมเจอท่าน เราหัวเราะและพูดคุยกันเรื่องฟุตบอล ท่านบอกว่าท่านภูมิใจในตัวผมมากแค่ไหน บางครั้งท่านรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังก้าวก่ายเพราะท่านไม่เคยอยู่กับเราตอนที่เรายังเด็กๆ ท่านไม่อยากเข้าไปแทรกแซงเวลาของเรา แต่ผมพูดมาตลอดว่า ถ้าท่านต้องการอะไรก็แค่โทรหา พ่อของผมเป็นหนึ่งในคนที่เข้าใจอะไรง่ายๆ เช่น ถ้าเขารู้สึกว่าเขากำลังไปแทรกแซงหรือชีวิตยุ่งเหยิงเกินไป ท่านจะอยู่ห่างๆ ราวกับว่าท่านทำบางสิ่งที่ผิดพลาด เราได้พูดคุยกัน และท่านไม่ได้โทรมาหา 2 หรือ 3 เดือนแล้ว หลังจากที่ผมไปเยี่ยมท่าน แน่นอนว่าผมได้บอกให้ท่านโทรหาผมได้ แต่ท่านไม่โทรมาเลยนับตั้งแต่นั้น นั่นเป็นสิ่งที่ท่านรู้สึก ท่านเป็นคนแบบนั้น ผมไม่เคยมีปัญหากับความสัมพันธ์ระหว่างเรา ผมอยากให้ท่านออกจากคุก และได้อยู่ในบ้านที่ปลอดภัย เพื่อจะได้เข้าไปชมผมเล่น ผมจะรอคอยวันนั้น อดีตแข้งยูงทองลีดยูไนเต็ดระบุเอาไว้ เรียกว่าสายสัมพันธ์ของครอบครัวยังไงก็ตัดไม่ขาดนะครับ ส่วนตัวแอดก็ขอเอาใจช่วยให้นายเดินหน้าทำผลงานที่ดีกับทัพเรือใบสีฟ้าต่อไปนะฟิลิป รอแค่บาร์ซ่า บาร์นาโด พร้อมปัดข้อเสนอทีมอื่น รอบาร์ซ่าเมื่อคว้าตัว สื่อแดนกระทิงรายงานว่าแบร์นาร์โด ซิลวาของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัดสินใจเลือกบาร์เซโลนาเป็นสโมสรถัดไปของเขา และพร้อมปัดข้อเสนอจากทีมอื่น แบร์นาร์โดปฏิเสธสัญญาใหม่สำหรับการอยู่ต่อกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ และยังเมินข้อเสนอจากทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเพื่อที่จะรอให้บาร์ซ่าก้าวเข้ามาคว้าตัวของเขา ดาวเตะวัย 28 ปีอยู่กับทัพเรือใบสีฟ้าตลอด 6 ปีที่ผ่านมา และมีข่าวเกี่ยวกับการย้ายสู่ซาอุดิอาระเบียในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวต้องการย้ายไปเล่นในแคว้นกาลันตันมากกว่า ทั้งนี้ยังต้องรอดูว่าซิตี้จะตอบรับข้อเสนอจากบาร์ซ่าหรือไม่ ซึ่งข้อเสนอก็อาจจะไม่ได้สูงมาก เนื่องจากปัญหาทางด้านการเงินของพวกเขา แข้งฝอยทองยังเหลือสัญญาอยู่อีก 2 ปี และมุนโดเดปอร์ติโวบอกว่าเป๊ป กูดิโอลาจะไม่ขวางทางหากสโมสรตอบรับข้อเสนอ อย่างไรก็ตามแบร์นาร์โดยังต้องรอดูว่าบาร์ซ่าจะหาทุนที่ต้องการเพื่อยื่นข้อเสนอที่เหมาะสมได้หรือไม่ โดยเฉพาะต้องเป็นหน้าที่ของคนใหญ่คนโตของสโมสร และจอร์เก้เมนเดสเอเย่นของนักเตะช่วยเหลือเรื่องนี้ ปีก่อนมีการประเมินค่าตัวนักเตะเอาไว้ที่ 80 ล้านยูโร และแมนซิตี้ก็น่าจะยึดราคานี้ต่อไป เรียกว่าถ้าอยากได้จริงๆ ก็ต้องจ่ายแพงหน่อยนะครับ เพราะฝีเท้าขนาดนี้ ราคาแบบนี้เหมาะสมนะครับแอดว่า แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ติดข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน